เคยสงสัยกันไหมคะว่าใครคือผู้ค้นพบดวงดาวเป็นคนแรก ฟังดูเผินๆเหมือนจะเป็นคำถามที่ตอบง่าย ๆนะคะ แต่พอมาคิดดูดีๆแล้ว เออมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
ใช่เลยครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะนิยามคำว่าค้นพบว่าอะไร ถ้าหมายถึงแค่การมองเห็น อันนี้มนุษย์เราก็เห็นดาวมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วล่ะครับ แต่ถ้าหมายถึงการเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นมันคืออะไรจริง ๆ เนี่ย เรื่องราวทั้งหมดมันจะเปลี่ยนไปเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีเพื่อหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่ทำให้มุมมองของมนุษย์เราต่อท้องฟ้าเนี่ย มันเปลี่ยนไปตลอดกาล เริ่มจากจุดแรกสุดเลยนะคะ ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนบนโลก พอมองขึ้นไปบนฟ้าตอนกลางคืน ก็จะเห็นภาพเดียวกัน
ก็คือจุดแสงระยิบระยับเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่
ในสมัยนั้นนะครับ เขาก็อธิบายมันด้วยสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด ก็คือพวกตำนาน ความเชื่อ หรือปรัชญา ในแหล่งข้อมูลก็ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า บางวัฒนธรรมเชื่อว่าดาวเป็นตะปูที่ตอกสวรรค์ไว้กับโลก
อ๋อ
บางทีก็ว่าเป็นกองไฟศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า หรือบางทีก็เป็นวิญญาณบรรพบุรุษที่คอยเฝ้ามองลงมา ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลสำหรับยุคสมัยนั้นนะครับ คือมันเป็นความพยายามที่จะทำความเข้าใจโลก
แม้แต่ในยุคที่รุ่งเรืองทางปัญญาอย่างกรีกโบราณ นักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่อย่างอริสโตเติลก็ยังมองว่าดาวทั้งหมดถูกตรึงไว้บนวัตถุทรงกลมใส ๆ ที่เรียกว่าทรงกลมท้องฟ้า
ใช่ครับ แล้วทรงกลมนั้นก็หมุนรอบโลก จักรวาลของอริสโตเติลนี่คือสมบูรณ์แบบ สวยงาม แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ซึ่งแนวคิดนี้อยู่กับมนุษย์เรามานานมาก
นานแค่ไหนเหรอคะ
นานถึง พันแปดร้อย ปีเลยครับ
โห พันแปดร้อย ปีเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งนี่คือจุดสำคัญเลยนะ คือทุกคนเห็นดาว แต่ไม่มีใครเข้าใจมันจริง ๆ ว่ามันคืออะไร พวกเขามองมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของฉากประกอบท้องฟ้าที่สวยงามเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะคะ พันแปดร้อย ปีนี่มันนานจนไม่น่าเชื่อเลย อะไรที่ทำให้แนวคิดนี้มันเหนียวแน่นขนาดนั้นคะ มันเป็นแค่เรื่องวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้หรือว่า มันมีอะไรแบบว่ามากกว่านั้นค้ำจุนอยู่
มีมากกว่านั้นแน่นอนครับ เพราะสิ่งที่น่าสนใจคือ ความเชื่อของอริสโตเติลไม่ได้เป็นแค่เรื่องดาราศาสตร์ แต่มันถูกผสานเข้าไปเป็นรากฐานทางปรัชญา และที่สำคัญคือ หลักคำสอนทางศาสนาของโลกตะวันตกไปแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
คือมันเป็นการจัดระเบียบจักรวาลที่มอบสถานะพิเศษให้กับมนุษย์ โลกคือศูนย์กลาง ทุกสิ่งบนสวรรค์โคจรรอบเรา เพราะเราคือสิ่งสร้างที่สำคัญที่สุด
แปลว่าการท้าทายความคิดนี้
ใช่ครับ การท้าทายความคิดนี้จึงไม่ใช่การเถียงเรื่องวิทยาศาสตร์ แต่มันคือการสั่นคลอนสถานะของมนุษย์ และท้าทายอำนาจของสถาบันศาสนาโดยตรงเลย
มันคือการท้าทายทุกอย่างที่คนในยุคนั้นยึดถือเป็นความจริงเลยสินะคะ แล้วใครกันที่กล้าพอจะทำแบบนั้น
ในข้อมูลระบุว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขึ้นจากชายคนหนึ่งที่เกิดในอิตาลีปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับ เขาไม่ใช่กษัตริย์หรือนักบวช แต่เป็นลูกชายของนักดนตรี ชื่อของเขาคือกาลิเลโอ กาลิเลอี
แล้วเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่คะ แค่ฉลาดหรือว่าเป็นพวกหัวรั้นที่ไม่ยอมเชื่ออะไรง่าย
ในข้อมูลบอกว่าตอนแรก เขาเรียนแพทย์ตามที่พ่อต้องการ แต่ก็ไม่ชอบครับ เขาหลงใหลในการตั้งคำถามพื้นฐานกับทุกอย่างรอบตัวมากกว่า
ๆ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ทำไมของถึงตก หรือคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ไอ้ท้องฟ้าข้างบนนั้น มันเป็นอย่างที่เราถูกสอนกันมาจริง ๆ หรือ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ สิ่งที่ขับเคลื่อนกาลิเลโอไม่ใช่แค่ความฉลาด แต่คือความช่างสงสัยในสิ่งที่คนอื่นยอมรับไปแล้วว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ครับ การกล้าตั้งคำถามกับความจริงที่ได้รับมา คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติทางความคิดเสมอ
และแล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็มาถึง ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า กาลิเลโอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งจากเนเธอร์แลนด์ เป็นท่อกับเลนส์ที่ทำให้ของไกลๆดูใกล้เข้ามาได้
ก็คือกล้องโทรทรรศน์ในยุคแรกเริ่มนั่นเอง แต่ในตอนนั้นมันถูกมองเป็นของเล่น หรือไม่ก็เครื่องมือทางการทหารสำหรับส่องดูเรือข้าศึกที่อยู่ไกลๆมากกว่า
เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าเครื่องมือนี้มันมีอยู่แล้ว แต่คนอื่นอาจจะใช้ส่องเรือรบ แต่ไม่มีใครคิดจะใช้มันทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ที่สุด คือการหันมันขึ้นไปบนฟ้า
ใช่ครับ แค่เปลี่ยนทิศทางของการใช้เครื่องมือ ก็เปลี่ยนโลกได้เลย
สุดยอดเลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลถึงกับขีดเส้นใต้ประโยคที่ว่า
กาลิเลโอไม่ได้เป็นคนประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์
แต่เขาเป็นคนแรกที่หยิบมันขึ้นมาแล้วหันไปทางท้องฟ้า คืนนั้นเองที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป
เขาเปลี่ยนเครื่องมือสอดแนมให้กลายเป็นเครื่องมือสำรวจจักรวาล
และพอเขาหันกล้องไปที่ดวงจันทร์ ซึ่งทุกคนเชื่อว่ามันคือทรงกลมที่สมบูรณ์แบบตามคำสอนของอริสโตเติล สิ่งแรกที่ทำให้เขาต้องตกตะลึงคืออะไรคะ มันเหมือนกับที่ถูกสอนมาไหมคะ
ไม่เหมือนเลยแม้แต่น้อยครับ แทนที่จะเห็นลูกแก้วที่เรียบเนียนสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ปรากฏในเลนส์คือ พื้นผิวที่ขรุขระ เต็มไปด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่าภูเขาและหุบเหว
ภูเขาก็หุบเหวเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งดูคล้ายกับพื้นผิวโลกอย่างน่าประหลาด เขาสังเกตเห็นเงาของภูเขาที่ทอดยาวและเปลี่ยนแปลงไปตามแสงอาทิตย์ พิสูจน์ได้ว่ามันมีมิติความสูงต่ำจริง
โห แค่เรื่องดวงจันทร์เรื่องเดียวก็สั่นคลอนรากฐานความเชื่อเรื่อง ความสมบูรณ์แบบบนสวรรค์ได้แล้วสิคะ เพราะมันหมายความว่าวัตถุบนท้องฟ้าได้ไม่วิเศษไปกว่าโลกของเราเลย
ๆ ใช่ครับ มันเป็นการค้นพบที่ดึงสวรรค์ลงมาสู่พื้นดิน แต่เขายังไม่หยุดแค่นั้น พอเขาหันกล้องไปที่ทางช้างเผือก ที่ตาเปล่าของเราเห็นเป็นแค่ฝ้าจางๆ เหมือนปุยเมฆ ภาพที่เห็นมันน่าทึ่งยิ่งกว่าเดิมอีก
เขาเห็นอะไรคะ
ฝ้าขาวๆนั่นนะครับ มันแตกละเอียดออกเป็นจุดแสงนับพันนับหมื่นดวง มันคือดาวฤกษ์จำนวนมหาศาลที่อัดแน่นกันอยู่จนตาเปล่าของเราแยกไม่ออก
โอ้โห
มันไม่ใช่หมอก ไม่ใช่ไอระเหยบนท้องฟ้า แต่มันคือดวงดาวจริง
มันเหมือนกับว่าคืนนั้นจักรวาลขยายตัวในหัวของมนุษย์เป็นล้านเท่าเลยนะคะ จากดาวไม่กี่พันดวงที่มองเห็นได้ กลายเป็นอาจจะมีดาวอีกนับไม่ถ้วนที่เรายังมองไม่เห็น
ๆ และหมัดเด็ดที่สุดที่ทำลายแนวคิดโลกเป็นศูนย์กลางลงอย่างราบคาบ ก็คือตอนที่เขาสังเกตดาวพฤหัสครับ เขาเห็นจุดแสงเล็กๆสี่ดวงอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นดาวฤกษ์ธรรมดา แต่เมื่อสังเกตต่อเนื่องคืนแล้วคืนเล่า เขาก็พบว่าจุดแสงทั้งสี่นี้ไม่ได้เคลื่อนที่ไปกับดาวฤกษ์ดวงอื่น แต่กลับโคจรรอบดาวพฤหัส
โคจรรอบดาวพฤหัสไม่ใช่โลกงั้นเถอะค่ะ
ไม่ใช่โลกครับ
แต่ในยุคนั้นคนอื่นอาจจะเถียงได้ไหมคะว่าไอ้จุดแสงสี่ดวงนั้นมันอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่น หรืออาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาจากเลนส์ก็ได้ เขามั่นใจได้ยังไงอะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนั่นคือสิ่งที่คนในยุคนั้นโต้แย้งเขาจริง ๆ แต่ความเป็นนักวิทยาศาสตร์ของกาลิเลโออยู่ที่การบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบครับ
อ๋อ
เขาติดตามและวาดแผนผังตำแหน่งของดาวบริวารเหล่านี้ทุกคืนเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ข้อมูลของเขาชัดเจนมากว่ามันกำลังโคจรไม่ใช่ภาพลวงตา และที่สำคัญที่สุดคือ มันโคจรรอบดาวพฤหัสไม่ใช่โลก
นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ชิ้นแรกเลยที่ใครๆก็เห็นได้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างในจักรวาลที่โคจรรอบโลก
ถูกต้องครับ
พอการค้นพบทั้ง สาม อย่างนี้ถูกเผยแพร่ออกไปผลกระทบมันรุนแรงขนาดไหนคะ
มันเหมือนการจุดระเบิดทางปัญญาเลยครับ มันสั่นสะเทือนทุกอย่าง ทั้งศาสนา ปรัชญา โครงสร้างอำนาจ เพราะมันทำลายเสาหลักของความเชื่อที่ว่า จักรวาลถูกสร้างขึ้นเพื่อมนุษย์ และมนุษย์คือศูนย์กลาง
ถ้าโลกไม่ได้พิเศษกว่าดาวดวงอื่น
ใช่ครับ ถ้ามีวัตถุอื่นโคจรรอบดาวเคราะห์ดวงอื่น แล้วสถานะของมนุษย์ในจักรวาลคืออะไร เรื่องราวการสร้างโลกในคัมภีร์จะยังเหมือนเดิมได้ไหม มันคือการเปิดประตูสู่คำถามที่อันตรายมากสำหรับผู้มีอำนาจในยุคนั้น
เรียกได้ว่าเขาไม่ได้แค่ค้นพบวัตถุใหม่ๆบนท้องฟ้า แต่เขาได้ค้นพบความจริงใหม่ของจักรวาล ที่บังคับให้มนุษย์ต้องคิดทบทวนตำแหน่งของตัวเองใหม่อีกครั้งเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เขาเปลี่ยนท้องฟ้าจากฉากหลังที่สวยงาม ให้กลายเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริง กว้างใหญ่และรอคอยการสำรวจ แต่น่าเศร้าที่ความจริงนั้นมักมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายเสมอ
ใช่ค่ะ เพราะการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของกาลิเลโอกลับนำภัยมาสู่ตัวเอง เขาถูกศาลศาสนาแห่งโรม หรือที่เรียกว่า Inquisition กล่าวหาว่าเป็นคนนอกรีต เพราะสิ่งที่เขาพูดมันขัดแย้งกับคำสอนในพระคัมภีร์อย่างรุนแรง
มันคือการปะทะกันโดยตรงระหว่างอำนาจของความเชื่อดั้งเดิม กับอำนาจของหลักฐานที่พิสูจน์ได้ ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยครับ
ฉากที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ ตอนที่เขาถูกบีบบังคับให้คุกเข่าต่อหน้าศาลและต้องกล่าวปฏิเสธทุกสิ่งที่เขาค้นพบด้วยตาของตัวเอง ต้องยอมรับว่าโลกไม่ได้หมุน
ครับ ในข้อมูลมีเกล็ดเล่าว่า หลังจากที่เขายอมรับคำตัดสินและลุกขึ้น ว่ากันว่าเขาพึมพำกับตัวเองเบาๆว่า อิปุริซิมัวเว
แปลว่าอะไรล่ะคะ
แปลว่า ถึงอย่างนั้น โลกก็ยังหมุนอยู่ดี
โห
เป็นคำพูดในตำนานที่สะท้อนสัจธรรมอย่างหนึ่งว่า ความจริงทางธรรมชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของมนุษย์ ต่อให้เราทุกคนเชื่อว่าหินลอยได้ มันก็จะยังตกสู่พื้นอยู่ดี โลกก็ยังคงหมุนต่อไป ไม่ว่าศาลจะตัดสินว่าอย่างไร
ถูกกักขัง ชะตากรรมสุดท้ายของเขาคือการถูกกักบริเวณในบ้านจนกระทั่งเสียชีวิต
มันเหมือนเป็นบทเรียนที่โหดร้ายแต่ก็สำคัญมากครับ สิ่งที่กาลิเลโอต้องเผชิญแสดงให้เห็นว่า การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ มักจะถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากโครงสร้างอำนาจเก่าเสมอ
แต่ถึงแม้ตัวเขาจะถูกกักขัง
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือถึงแม้ตัวของกาลิเลโอจะถูกกักขัง แต่ความรู้ที่เขาได้เผยแพร่ออกไปในหนังสือของเขา มันได้หลุดพ้นออกไปแล้ว ไม่มีกำแพงไหนสามารถกักขังความคิดนั้นได้อีกต่อไป
หมายความว่าถึงแม้เขาจะแพ้ในศาลแต่ในระยะยาวแล้วความคิดของเขาคือผู้ชนะ มรดกของเขาส่งผลต่อมาอย่างไรบ้างคะ
ส่งผลอย่างมหาศาลเลยครับ เพราะมรดกที่สำคัญที่สุดของกาลิเลโอ ไม่ใช่แค่การค้นพบดวงจันทร์หรือดาวบริวาร แต่คือการมอบวิธีการใหม่ในการแสวงหาความรู้ให้กับมนุษยชาติ
อ๋อ คือการใช้การสังเกตการณ์และหลักฐานเชิงประจักษ์เป็นเครื่องตัดสิน ไม่ใช่แค่การอ้างตำราโบราณ
ใช่เลยครับ เขาได้วางรากฐานของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เอาไว้ นักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อมาอย่างไอแซค นิวตัน ก็ยืนอยู่บนบ่าของกาลิเลโอ พัฒนาเป็นกฎแรงโน้มถ่วงสากล
แล้วก็ต่อยอดกันมาเรื่อยๆ
ครับ จนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ นักดาราศาสตร์อย่างเอ็ดวิน ฮับเบิลก็ใช้กล้องโทรทรรศน์ที่ใหญ่กว่าของกาลิเลโอเป็นล้านเท่า จนค้นพบว่าทางช้างเผือกที่กาลิเลโอเห็น แท้จริงแล้วคือกาแล็กซีของเรา และยังมีกาแล็กซีแบบนี้อีกนับแสนล้านแห่งในจักรวาล
มันคือโดมิโนทางปัญญาที่ล้มต่อกันมาเรื่อยๆ โดยมีกาลิเลโอเป็นคนผลักตัวแรก และการเดินทางนั้นเองที่ทำให้เราตระหนักว่า โลกของเราและตัวเราเองนั้น เป็นเพียงเศษผงเล็กๆ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลอย่างแท้จริง
ซึ่งทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากชายคนหนึ่งที่กล้าทำในสิ่งที่ดูไร้สาระในสายตาคนอื่น นั่นคือการหันกล้องขึ้นไปบนฟ้า
งั้นเรากลับมาที่คำถามแรกที่เปิดประเด็นกันไว้นะคะว่าใครคือผู้ค้นพบดวงดาวคนแรก หลังจากที่เราได้เจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว เราน่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้น
คำตอบที่แหล่งข้อมูลของเราสรุปไว้อย่างคมคายและน่าจะแม่นยำที่สุดก็คือ กาลิเลโอคือคนแรกที่ทำให้มนุษย์รู้ว่า ดวงดาวเป็นอะไร ไม่ใช่แค่เห็นมัน
อืม
มนุษย์เห็นดาวมานับแสนปี แต่กาลิเลโอคือคนแรกที่เปลี่ยนจุดแสงบนท้องฟ้า ให้กลายเป็นสถานที่ เป็นโลก เป็นดวงอาทิตย์ดวงอื่น เขาคือคนที่ค้นพบธรรมชาติที่แท้จริงของดวงดาว
เป็นการเปลี่ยนจากการมองไปสู่การเข้าใจ ซึ่งเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่าการเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเสียอีกนะคะ มันคือการเดินทางทางความคิดที่น่าทึ่งมากจริง
และเรื่องราวของเขาก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราในยุคนี้ได้ขบคิดต่อนะครับ
ๆ ค่ะ
ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้สำหรับผู้ฟัง กาลิเลโอใช้เทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดในยุคของเขา อย่างกล้องโทรทรรศน์ เพื่อปฏิวัติความเข้าใจของเราต่อจักรวาล แล้วในยุคของเราล่ะครับ เทคโนโลยีใหม่อย่างกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บหรือแม้แต่ปัญญาประดิษฐ์ที่วิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลได้ เทคโนโลยีเหล่านี้กำลังจะเปิดเผยความจริงอะไรเกี่ยวกับจักรวาล ที่อาจจะกลับมาสั่นสะเทือนความเชื่อพื้นฐานที่สุดของเราในวันนี้ได้อีกบ้าง